กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง สาม เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกหก สาม หก สามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง สาม เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกหก สาม หก สามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง สาม เจ็ด เก้า สี่ สอง สาม เจ็ด เก้า สี่เลขสามตัวบนออกเจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกหก สาม หก สามฟังอีกครั้งนะครับ